อ่ะทุกคน เรามากันแปลกนิดนึงนะวันนี้คือไม่ได้อยู่ในเกมนะก็คือเป็นคลิปที่อัดไว้ คืออัดคลิปไว้อะแต่ลืมเปิดไมค์เพื่อนๆ get ไหม เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมา อัดอีกทีนึงอะคืออัดเสียงทับเข้าไปเอาแบบโง่ๆอย่างนี้เลยละกันนะครับสะดวกดีก็ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับอยู่กับผม ZirFrong วันนี้เราก็อยู่ในเกม CABAL PC นะครับวันนี้ผมจะมาบอกสูตรในการ option costume แล้วกัน costume เนี่ยมันจะมี costume มอไซค์ costume ชุดแล้วก็ costume ปีกนะครับคือเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดหลักการเดียวกันนะครับถามว่าสูตรที่ว่าเนี่ยคืออะไรอ่ะเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ในคลิปเนี่ยในรูปเนี่ยนะครับตอนเนี้ย ผมกำลังจะทำการ op เจาะเกราะของรูที่2ของ costume ชุดนะ คือรูแรกเนี่ย op ไปแล้ว 74% มันติดอยู่แล้วล่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่ารู2เนี่ย เห็นไหมว่าโอกาสมันเหลือ 49.5 ซึ่ง มันลดค่อนข้างครึ่งๆแล้วมันอันตรายนิดนึง ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อยากจะตีบวกแล้วสบายใจขึ้นมาก็เลยหาสูตรหาอะไรขึ้นมาทำนี่แหละก็ไปคิดถึง เรื่องนึงคือตัวเราเนี่ยมันมีค่า max rate ใช่ไหม ไม่ใช่ max rate โทษทีมีค่า critical rate ซึ่งเวลาตีเนี่ยเราก็หวังให้มันคิถูกไหมผมก็เลยเอาค่า critical rate เนี่ยมา คือเขาเรียกอะไรมาใช้ประโยชน์นะครับในกรณีนี้นะครับ ไอ costume รูที่2เนี่ยถ้าเราจะ op โดยใช้ option เดิมเนี่ยสมมติว่ารูแรก op เจาะเกราะไปรู2เราจะ op เจาะเกราะอีกโอกาสสำเร็จมันจะลดลงนะครับจาก74เหลือ 49.5 ซึ่งมันน้อยไป ผมก็เลย เอาไงดีหาสูตรดีกว่าสูตรที่ว่าคือ ผมจะลด cri rate ตัวเองให้มีปริมาณที่พอๆกับโอกาสสำเร็จ ของการ option ครั้งนี้นะครับหมายความว่าไอการ option เนี่ย 49% ใช่ไหมผมก็จะลด cri rate ให้เหลือสักประมาณ 45 สวยๆถามว่าลดทำไมนะครับ ก็ ลดเสร็จนะก็ไปที่หุ่นฟาง เพื่อนๆก็คงจะถามอีกว่ามึงมาหุ่นฟางทำไม คือถ้าไปซัดกับมอนเนี่ยไปตีมันเนี่ยมอนมันตายถูกไหมแต่หุ่นฟางเนี่ยมันไม่ตายเพราะฉะนั้นเราตีหุ่นฟางนี่แหละนะครับ ผมก็เนี่ยเปิด stat ขึ้นมาเห็นป่ะ rate จะเป็น 71% ผมก็ต้องทำการลดก่อนให้มีปริมาณที่ เท่ากับไอ้ 49.5% เมื่อกี้ซึ่งผมเลือกการที่จะถอดหมวกออกมาเพราะหมวกเนี่ยมัน rate 26 ถูกไหมก็ถอดออกมา rate จะเหลือ 45 พอดีตามในรูปนะครับทีเนี้ยเราก็ตีหุ่นไปเลย ถามว่าตีกี่ทีล่ะนะครับ ในกรณีนี้เราต้องตีให้ไม่คิ49% เนี่ยตามสถิติเนี่ยต้องตีให้ไม่คิประมาณสัก 3-4 ครั้งหรือถ้าใครแบบ กังวลหน่อยก็ 5 ครั้งไปเลยแต่ว่า 5 ครั้งมันเยอะไปมันเสียเวลานะครับผมเอา 3 ครั้งพอ ผมก็จะตีให้มันไม่คิเนี่ย3 ครั้งเห็นป่ะ ยังไม่ตีใช่ป่ะผมกอแล้วกันนะ เนี่ยก็ตีระหว่างกรมันก็ตีไปด้วยเนี่ยผมก็ตี1 2 3ไม่คิ3ทีแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เมืองนะครับกลับไป option costume เราอะนะ คือ โอกาสติดคิเนี่ยมันคือ 45% ใช่ไหมถ้ามันไม่ติด3ครั้งเนี่ยแปลว่าโอกาสเริ่มมาแล้วนะ เราก็กลับไปที่เมืองไป op เลยนะครับไป op เลยเห็นป่ะเนี่ยผมก็ op เตรียม op แล้ว รู2ใส่ใบเจาะเกาะเข้าไปเพื่อใส่หินเข้าไปแล้วก็ตีนะครับอันนี้มันติดนะเพื่อนๆไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาเลยเพราะผมบอกว่ามันเป็นสูตรผมต้องเลือกอันที่มันติดมาก่อนอยู่แล้วเห็นป่ะติดแล้ว นะครับคือถามว่าไอ้สูตรเนี่ยมันช่วยได้มากแค่ไหนผมก็ไม่รู้หรอกเพียงแต่ว่าเวลาเราตีบวกหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องการ ทริคบางอย่างเพื่อทำแล้วสบายใจอย่างเงี้ยดีกว่าไม่ทำอ่ะ ซึ่งนี่แหละที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะลองเอาไปทำกันดูนะครับ ทีนี้แถม รูที่3เนี่ยผมจะออฟเป็น max crit rate นะเพราะผมเปลี่ยนถุงมือมาเนาะ max rate มันหาย ก็ต้อง ออฟ max rate แหละนะครับ ทีเนี้ยไอรู3เนี่ยด้วยความที่มันเป็น option อันเดิมอันใหม่เท่าทีอันใหม่เนี่ยโอกาสสำเร็จจะสูงก็คือ 74% เห็นปะ เนี่ย 74% จะต่างกับเมื่อกี้นะคือรู1เนี่ย74% เหมือนกันแต่รู2ถ้าออฟเดิมโอกาสลดทีนี้รู3ถ้าใช้ออฟใหม่โอกาสก็จะกลับมาเป็น 74% เหมือนเดิมนะครับซึ่ง 74% เนี่ยผมก็ไม่ไว้ใจนะ ผมก็ทำเหมือนเดิมอ่ะก็ออกไปที่หุ่นแล้วก็ ลด rate ตัวเองให้พอๆกับโอกาสติดเมื่อกี้โอกาสติด 74 ใช่ไหมตัวผมเนี่ยมี rate เดิมๆอยู่ที่ 71 นะครับเพราะฉะนั้น มันก็น้อยกว่าโอกาสสำเร็จของ costume เนาะ ผมก็ ซัดหุ่นเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น rate 71 เนี่ยควรจะต้องตีให้ไม่คิติดกันสัก2ทีแต่ว่าผมรำคาญผมก็เลยเอาทีเดียวพอนะครับ อันไหนวะเนี่ยก็ตีไปเรื่อยเห็นป่ะมันคิอยู่นั่นแหละเพราะว่าโอกาส 71 มันก็เยอะเนาะ แต่ตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปตีไปตีไป เนี่ยกะเอาไม่คี2ทีไงแต่มันไม่มาสักทีก็เลยแบบทีเดียวก็ได้ เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็กลับไปที่เมืองนะครับก็กลับไปบวกเหมือนเดิม เนี่ย ก็ตีไปนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ปุ๊บ สรุปอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเพื่อนๆจะทำการ option costume หรือ option อะไรก็ตามแต่เนี่ย จะเป็นออฟมอไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าเพื่อนๆขี้เกียจนะครับซื้อหินมาล่อหรืออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำวิธีนี้แหละก็คือเพื่อนๆอ่ะดูว่าโอกาส option ติดเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์อย่างกรณีเนี้ย 49% ดูจากในหน้านี้นะ 49% ใช่ไหมเพื่อนๆก็ออกไปที่หุ่นฟางอ่ะแล้วลด rate ตัวเองลงให้มีปริมาณที่ พอๆกับโอกาสสำเร็จนะครับ ถ้าพอๆกันได้จะดีมาก แต่ถ้าพอกันไม่ได้ก็ลดให้มัน ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปอ่ะอย่างเช่นเนี่ย 49% ใช่ไหม ก็ไม่ควรลดให้ต่ำกว่า 40 หรือ 42 นะครับ อยู่ 45 เนี่ยกำลังสวยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันสูตรผมนะครับ ลองไปใช้กันดูได้ไม่ได้ยังไงก็แวะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ คลิปวันนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆก็ไปพลิกแพลงกันได้นะครับ มีเรื่องมาแจ้งเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมกลับมา stream อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จะ stream ทุกๆวันเสาร์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับ หรือบ่ายสามนะครับ เที่ยงหรือบ่ายสามแล้วแต่ว่า มันมีธุระอะไรทำหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะเริ่มเที่ยง แต่ถ้ามีจะเริ่มบ่ายสามนะครับ เราจะ stream มาราธอนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยาวๆไป 6-7 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ผมถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็แวะมาดูกันได้ทุกๆวันเสาร์นะครับ ทุกๆวันเสาร์ก็จะขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมไปแล้ว